สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ VEE ONE Story นะครับ อ่ะลูกๆใจเย็นๆนะครับแล้วเฟิร์สใจเย็นๆก่อนนิดนึงนะคะตอนนี้ห้องของเราก็ห้องเดิมนะคะเชื่อว่าหลายๆท่านคงเห็นไปหลายคลิปแล้วนะคะวันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่งตัวคู่บ่าวสาว นกกระจอกชวาหนุ่มสาวเข้าเรือนหอทั้งหกห้องกันนะคะ วันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแต่งงานหมู่นะคะเราแต่งพร้อมกันหกคู่เลยอ่าอันนี้เป็นห้องหอของเขานะคะต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นรุ่นทดลองเพราะว่าจริงๆอันนี้เป็นกรงไซส์หมอนเล็ก ก็เลยเอาตอนแรกจะซื้อมาเพาะนกซีบ้าแต่ทีนี้เลิกเลี้ยงซีบ้าไปแล้วนะครับก็เลยมันเหลืออยู่ก็เลยเอามาลองดัดแปลงนะครับมาตัดเนาะแล้วก็แขวนรังไว้ข้างนอกอ่าเดี๋ยวลองดูว่าจะสามารถเพาะ นกกระจอกชวาได้ไหมนะครับเพราะปกติที่บ้านเนี่ยจะใช้อยู่คือเป็นด้านนี้แนวนี้เลยนะครับคือเป็นกรงไซส์หมอนใหญ่แต่รังอยู่ข้างในทีนี้เราก็คิดว่าเออถ้ากรงหมอนเล็กแต่เราเอารังไว้ข้างนอกเนี่ยมันก็น่าจะใกล้ๆเคียงกันเนาะขนาดพื้นที่แล้วนกกระจอกชวาเองเนี่ยก็ไม่ใช่นกที่ต้องใช้พื้นที่เยอะนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปส่งคู่บ่าวสาวทั้งหกคู่นะคะเข้าห้องหอกันเราพามาดู คู่ที่เขาเรียกว่าแต่งงานไปก่อนหน้านี้นะคะแล้วเขาให้กำเนิดทายาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะบอกว่าอืมคอกแรกนี่มาจัดหนักจัดเต็มมากเลยนะครับพ่อแม่เนี่ยเป็นโอวัลตินทั้งคู่เดี๋ยวตามมาเลยนะคะ ค่อยๆแง้มนิดนึงนะคะไม่รู้กล้องจะเห็นหรือเปล่าจะบอกว่าได้เบบี้มาถึงห้าตัวด้วยกันนะคะนี่เลยนี่เลย อุ๊ยอุ๊ยพ่อแม่ตกใจ นี่เห็นไหมเอ่ย อ่า นะคะ ครับโอเคไม่กวนเขาแล้ว อ่านะคะมาต่อกันที่เรื่องของเราเลยนะคะก็คือเราจะมาส่งตัวนะคะนี่เลยคู่บ่าวสาวทั้งหกคู่ของเราในวันนี้นะคะเข้าห้องหอกันอ่า ก็ดูไว้แล้วนะคะอันนี้เป็นอ่ากรงสีแดงนี่จะเป็นตัวผู้นะคะส่วนกรงสีฟ้าเนี่ยจะเป็นตัวเมีย นะคะถ้าถามว่าดูเพศยังไงต้องบอกว่ากระจอกชวาเนี่ยเรื่องดูเพศเนี่ยเป็นเรื่องปราบเซียนมากๆเลยนะคะที่บ้านเนี่ยดูทุกวันก็ยังพลาดอยู่นะคะเพราะนั้นก็เลยดูคร่าวๆไปก่อนนะคะก็คือที่บ้านเนี่ยจะดูปากเป็นหลักก็คือตัวผู้เนี่ยปากจะสั้นป้อม นะคะเออแล้วก็ไม่ยาว ส่วนตัวเมียเนี่ยปากจะเรียบยาว ประมาณนี้ นี้แล้วก็หุ่นหรือว่าพฤติกรรมอะไรแบบนี้ครับแต่ที่บ้านก็คือจะใส่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาสลับเอาทีหลังก็ดูคร่าวๆนะครับอันนี้ก็ อยากทำคลิปสอนดูเพศเหมือนกันแต่คิดว่ายังไม่มีความรู้มากพอที่จะสอนใครได้นะครับก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อนละกันเนาะมาส่งตัวกันเลยดีกว่า อ่าเริ่มที่ตัวเมียก่อน จะบอกว่านกชุดนี้เป็นนกชุดชุดพายเป็นหลักเลยที่เก็บไว้จะทำนานแล้วไม่ได้ทำสักที นะคะ อ่า เจ้าสาวก็เข้าไปเรียบร้อยแล้วต่อไปก็ ถึงตาเจ้าบ่าวทีนี้เราก็จะมาเล็งว่าเอ๊ะเราจะจับยังไงดีนะ เออตัวไหนเป็นตัวไหนดี นี่เข้ากับนี่อ่า เข้าขาดีกว่า อืม ตรงไหน เอ๊ะทำไมตัวนี้จับยาก อ่า นะครับ ก็เป็นการส่งตัวนะคะเข้าห้องหอเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงอุ้ยนี่นี่สำรวจรังเลยท่านผู้ชม เมื่อกี้ชะโงกหน้าเข้าไปเลยนะครับอ่าเรียกได้ว่ามีลุ้น เดี๋ยวเรามาลองติดตามกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะพาทุกท่านมาติดตามกันว่าหกคู่บ่าวสาวเนี่ยคู่ข้าวใหม่ปลามันเนี่ยเขาจะเออให้กำเนิดทายาทอะไรกันยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ VEE ONE Story ก็ ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญที่สุดกดติดตามให้กับ VEE ONE Story ด้วยนะครับบ๊ายบาย